นักเตะก็เข้าใจแท็กติก
ครับ
ใช่
พี่ธงก็เข้าใจนักเตะมากขึ้น
อืม
ใช่
ก็ไม่ดื้อเอาง่ายๆชื่นชมนะ
อืม
ครับ
โค้ชธงธงชัยสุโกกีว่าเริ่มจะปรับแท็กติกกับตัวผู้เล่นที่มี
ใช่ อืม
กลมกล่อมแล้ว
ปัญหาของ BG คือถ้าได้แบ็คขวาธรรมชาติแล้วโอเคเก้งได้แล้ว
จบแล้วจันงอม
เนี่ยเหลือตัวเนี้ย
เหลือตัวนี้นะ
ใช่
ซ้าย
เออถ้าได้ตัวเนี้ยมันครบเครื่องแล้วอ่ะ
อ่า
มีข่าวไหมคุณแม็กคอแคก
บินมา ต้องบินมา
บินมาเหรอ
เหนือสุดแดนสยาม
อืม
อ๋อ
ชายงามสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนา
เพชรบูรณ์
ใช่ไปกินส้มโอแล้วกันแบบบ้าบอเออ
<laughs> ขยับไปดูอีกหนึ่งคู่นะ BG กับราชบุรีเป็น BG ของพี่ธงชนะ ราชมังกรไป 2-1 ก็2ประตูจากอีกอร์เซเกเยฟแล้วก็อิกซานฟานดี้
ครับ กองหน้าต่างชาติทั้งคู่นะ
แล้วแบบเป็นบอลที่ต้องบอกว่าลูกซ้อมลูกสูตรอะ
ครับ
อืม
วิ่งเตะมุมเล่นสั้นแล้วก็วิ่งอ้อมมารับที่เช็คไลน์ตัวเองก่อน
อืม
อวาเลสนี่
ก่อนจะเปิดเข้ามาแล้วก็หม่งเข้าไป
ยิ่งเล่นยิ่งดีเฟรดดี้อวาเลสคือกลายเป็นแบบว่าคนที่
ใช่
BG ขาดไม่ได้ละ
ครับ
คือกองหน้าตอนนี้เนี่ยธีรศิลป์ หรือว่าจะเป็นเซเกเยหรือจะเป็นฟานดี้เนี่ยสลับกันลงได้แต่
หมุนได้
ใช่ใช่
playmaker เนี่ยต้องเฟรดดี้อวาเลสเลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เป็น
โอ้โห
แล้วก็
หัวใจ
สุดยอด
ถือว่ายอดเยี่ยมนะส่วนราชบุรีได้ประตูจากกรวิทย์ทัศาก็ยิงทีมเก่าทีนี้เรามองถึงการเข้าทำหน่อยตะกี้ที่พี่แม็กพูด
ครับ
ครับ
ถามพี่จุนเพิ่มเติมพี่ อาวาเรสก่อนหน้านี้ที่ฟอร์มไม่เปรี้ยงเพราะเขาไปยืนทางกว้าง
อืม อืม
ตอนนี้โอ้โหเหมือนเป็น playmaker เลย
เบอร์ 10เลย
อืม
ขยับเล่นเคลื่อนไปได้ทุกที่ของสนามอันนี้ส่งผลมากไหมพี่จุน
ก็ด้วยแท็กติกที่บอกว่าพี่ธงต้องการในเรื่องของการที่กินตัวด้านในได้แล้วก็เรียกเปลี่ยน speed แล้วก็ออกบอลดีนะครับแล้วก็ภาพหนึ่งที่พี่มองอีกมุมหนึ่งการที่เก้งเองไปเล่นทางแบ็คขวาธรรมชาติ
อ่า อือฮึ
ดูลูกเปิดเลยลูกสองที่ได้ประตูเนี่ย
ใช่
ครับ
มันก็ส่งผลว่านี่คือสไตล์เก้งแล้วมีตัวหม่งด้วย
ใช่ใช่ใช่ จันหง่อมนะจันหง่อมนะ
เนี่ยเมื่อก่อน ตัวหม่งมันไม่ค่อยมี
เมื่อก่อนเปิดไปไม่รู้ใครจะมง
ใช่มันก็เลยต้องขยับไปเล่นทางซ้ายแล้วเล่นใช้กำลังในทางซ้ายเยอะโอเคแท็กติกมันมีสองมุมเมื่อไหร่คู่ต่อสู้แล้วก็มีธีรศิลป์เข้ามาเกือบได้ลูกประตูอย่างเงี้ยมันก็เห็นภาพว่าเฮ้ยเมื่อไหร่คู่ต่อสู้ตันนะอันตรายแล้วเพราะว่าแท็กติกที่2ของพี่ธงก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกอาวุธหนัก ยังไม่รวมเจที่จะกลับมานะ
นะ ใช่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  ก็ถือว่าเป็นเกมที่ เล่นกันได้ดีนะแล้วก็ตามแท็กติกอย่างที่พี่จุนว่าจริง
อือฮึ
รูปแบบการเข้าทำรูปแบบเกมของพี่ธงเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ครับ
นี่อย่างที่พี่แม็กบอกล่าสุดพี่ธงให้สัมภาษณ์ใช่ไหมพี่แม็กว่าเขา
ครับ
ต้องคิดดีๆในการจะเสริมถูกไหม
คือหลายคนถามว่าจะเสริมทัพไหมแกก็บอกว่าทีมเขาว่าใหญ่แต่ว่านักเตะมันเจ็บ
อืม
ดังนั้นเลข2เนี่ยเขาจะทยอยกันหายแล้วถ้าเสริมมาแล้วถ้าเสริมแบบว่าเสริมเยอะๆโดยที่ไม่ได้คิดก่อนเนี่ย
อืม อืม
ก็จะล้นทีมอีก
ใช่ถูก
อืมไปกอง
ก็เลยต้องคำนวณก่อนว่าไอ้มันขาดตรงไหนแล้วค่อยเติมจริงๆ
อืม อืม
นะฮะเพราะว่าถ้าซื้อมาล้นๆเนี่ยแล้วพอหายเจ็บกลับมาสมบูรณ์มันกลายเป็นว่าตอนซ้อมก็เหนื่อยเพราะว่านักเตะมันเยอะเกินไง
อืม
ใช่
ตอนลงเล่นก็เป็นปัญหาอีก
ก็เดี๋ยวก็เป็นปัญหาแบบคนนั้นลงทำไมคนนี้ไม่ได้เล่นไอ้นั่นซ้อมดีไหมนี่ซ้อมไม่ดีเล่นไม่ดีอะไรว่าไปอีกเดี๋ยววุ่นวายอีก
ใช่ ใช่
ครับ
เออ
นักเตะก็เข้าใจแท็กติก
ครับ
ใช่
พี่ธงก็เข้าใจนักเตะมากขึ้น
อืม
ใช่
ก็ไม่ดื้อเอาง่ายๆเข้ามาตอนแรกก็มีดื้อหน่อย
นิดนึง
คือ
ดื้อนิดนึงการจัดระบบใช่ไหมพี่จุน
เออ
ยอมรับก่อนว่าตอนนี้ pressure มันค่อยๆคลาย
เบาลงแล้ว
แล้วในมุมกับการผลของการแข่งขันแต่ละเกมมันส่งผลกระทบกับว่าสไตล์การทำทีมที่สามารถที่จะหมุนผู้เล่นได้
ครับ
นี่
เพราะผู้เล่นบรรยากาศในแคมป์มันดี
อืม
ผลงานดีขึ้นด้วยแหละ
ใช่ใช่
ช่วงหลังก็ไม่แพ้เลย
สำคัญนะ อืมหนึ่งจุดที่
เออนะ
แฟนๆก็มองว่าเฮ้ยดีขึ้นแต่ยังไม่ดีเท่าที่เขาเล่นให้เสร็จทีมเก่านะ
ครับ อืม
ก็คือวิงแบ็กซ้ายอย่างวัฒนากรสวัสดิ์ละครพี่จุดมองไงพี่กับการเล่นก่อนหน้านี้ก็มีฝืนๆหน่อยเอาจันหง่อมมายืน
ครับ
อืม
คือบางช่วงแบ็กซ้ายบีจีถึงขนาดที่ว่าต้องเอาเก้งไปยืนอ่ะ
อะไรอย่างงี้
อืมอืม
แล้วก็
เออ
บีดี้แบ็กซ้ายดาวรุ่งอ่ะพิธีวัฒน์ชื่อพิธี
เจมส์
อภิธิวัฒน์
วัฒน์ปะ
อ๋อเต้
อ่า
เอาเต้ไปเล่นอ่ะเออมีช่วงหนึ่งเป็นอย่างนั้นเลย
อ่า อ่า
คือต้องถามก่อนว่าด้วยระบบไอ้3-5-2พี่ธงเนี่ย
จ้ะ
ต้องการแบ็คสไตล์ไหน
อ่า
คือทีแรกต้องการแบ็คที่ทะลุทะลวงหรือต้องการแบ็คออกบอลอย่างโอเคการที่เอาเต้ไปยืนเนี่ยต้องการคนจ่ายบอลไปมากกว่าการเดินทาง
อ่าใช่ใช่อืม
อืม
พอรัตนากรเป็นสไตล์ที่พุ่ง
อ่าใช่
แต่ในความแน่นอนหรือการเปิดบอลที่แม่นยำมันลดลงไป
อืม อ่
ครับ
แต่ว่าพอต้องการเจมเองเจมก็สไตล์เนี้ยตอนนี้ถ้าจะเสริมต้องการแบ็คที่เป็นเกมรับด้วยไหมที่มี
า
อืม
อืม
คุณภาพในเกมรับ ก็เลยตั้งคำถามว่าในเวลานี้การที่จะต้องการแบ็คสักคนหนึ่ง
อืม
ครับ
อยากได้บุคลิกยังไง
เอาแบบไหน
เพราะว่า3คนหลังนั้นแน่นปึกอยู่แล้ว
เออ
แต่ตำแหน่งความเข้าใจอ่ะมันต้องมาสร้างความสัมพันธ์อีกไหมด้วยที่พี่บอกในระบบ3-5-2อ่ะโอเคตังกับเต้ยืนคู่แล้วเอาวาเลสเป็นเล่นตัวนี้มันก็เลยทำให้ตรงกลางอ่ะมันครบเครื่องแล้ว
อ่า อ่าวอลเลสเป็นหน้าต่าง อืม
แล้วตรงนี้ไปหมุนเอาอีกอกับอีซาน
อ่า
หรือ
มัน
แล้วก็มีมุ้ยอีก
ธีรศิลป์เหลือว่ากันไปเออ
ใช่แล้วมีมุ้ยอีกอะไรเงี้ยคือได้ลงตัวแล้วปัญหาแล้วเนี่ยนี้โอเคได้ขวาที่ธรรมชาติ
จันงอม
สันติภาพไป
ใช่แล้วก็มีไอ้
ไลฮันสจวต
ไลฮานสจวตณ
อ่า
อ่า
เวลานี้ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับรัตนากรไลฮานสจวตจะดูมีภาษีกว่า
อืม
ครับ
ตอนเล่นสิงคโปร์ใช่ไหมเล่นทีมชาติสิงคโปร์
อ่าใช่เล่นซ้าย
ใช่
เขาโยนไปเล่นซ้ายเลย
เล่นซ้ายใช่ใช่
แล้ววันนั้นทำได้ดีด้วย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ในมุมกลับกันเขาถนัดทางขวามันก็ทำให้เก้งต้องโยกมานี่
อืม
ในช่วงเวลาที่การหมุน rotation ตรงนี้มันเกิดจากช่วงสถานการณ์ว่าเอ้ยต้องการผู้เล่นทรงนี้กับแท็กติกนี้
ครับ
อืม
พี่มองว่าถ้าตรงนี้ความเข้าใจที่พี่บอกโอเคการเล่นร่วมการเล่นสร้างพื้นที่การกลับตำแหน่งที่ผ่านมา3คนหลังเนี่ยมันเอาไอ้ชินภัทรดีออกมาปิดให้
ครับ
อ่า
นะแล้วก็เซนเตอร์บางครั้งก็ตอนนี้ได้ไอ้ชื่ออะไรนะอีกคน
เคลิตกลับมา
เคลิตกลับมาแล้วเป็นแกนให้ตรงกลางเลย
อ่าไนโตเคลิช อืม
นะทางขวาก็หมุนได้อีกนี่คือภาพสุพรรณ
อ่าจักรพันธ์ก็เล่นได้จักรพันธ์ไพสุวรรณ
จากพันพันสุวรรณ
อ่า
โอเค3คนเนี้ยพี่ก็เลยมองว่ามันลงตัว
จ้ะ
ครับ
แล้วมันมีตัวเลือกอีกคนหนึ่งวิกเตอร์
อ่า
ใช่ไหมวิกเตอร์จะมาปิดให้มันก็
ใช่
อืม
เลยเอ้ยโอ้โหตรงนี้ปึ๊กแล้ว
แน่นเลยหลัง
ขอแค่ตรงเนี้ยที่พี่พูดบ่อยๆว่าปัญหาของ
อิรฟานอีกนะเออ
BG คือถ้าได้แบ็คขวาธรรมชาติแล้วโอเคเก้งได้แล้ว
อ่าจบแล้วจันงอม
เนี่ยเหลือตัวเนี้ย
เหลือตัวนี้นะ
ใช่
ซ้าย
เอ
ถ้าได้ตัวเนี้ยมันครบเครื่องแล้วอ่ะ
อ
เดี๋ยวเราดูเลขสองนะ
ถ้าได้ธีรทรมา
กำลังมา
มีไหมมีข่าวไหมคุณแม็กเขาแคก
บินมา ต้องบินมา
บินมาเหรอ
เหนือสุดแดนสยาม
อ๋อ
ชายงามสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนา
เพชรบูรณ์
ใช่ไปกินส้มโอแล้วกันแหละป้าบ้าบอเออ
อ่า เอออ่ะเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดูนะเราจะไม่พูดแล้วกันว่าเป็นสุริยาอะไรชื่อสุริยาอะไรใช่ไหม
เออ ใช่มาเล่นลำบากเลยเพราะว่าต้องมาสิงมุ้ยเฮ้ย
อืม เอ้ย
เอาอะไรมุ้ยวิ่งไง
โอ้คนละหนุบคนระดับดีจริงๆเลย
โอเคโอเค
เออ
มีคนถามว่าถ้าเจกลับมาเต้ตังกลับมาเฟดดี้จะยืนยังไงหรือ
เออ
อ่ะ
ต้องเลือกไหมหรือว่าจะไม่เลือกอ่ะเห็นเสียดายลงหมดเลย
ก็ไปหมุนข้างบนเอา
เออเอาไง
เออ
โทษที
พี่จุน
ก็มาก็คราวที่แล้วที่พี่ธงแก้ปัญหาว่าโอเคปรับไปเล่น3-4-3ข้างบนเห็นนะมันก็เป็นภาพนี้
อืม
อ่า
ก็ขยับเจออกข้างได้แต่ว่าเกม
ครับ
อ่า
รับก็ไม่ต้องแน่นก็อาวาเลสก็เล่นเป็นตัวเดิมเหมือนโอเคในมุมพี่นะอาวาเลสเขาเคยเล่นตัวทางขวาไหมเคยขยับ
เล่นปีก
มี
ไปทางขวา
ได้เออ
ใช่ใช่ช่วงแรกมาเล่นหน้าขวา
ใช่ไหมจะเนี่ย
ใช่
เลยนะเวลานี้ตังกับเต้ลงตัวแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดจะหมุนโอเค3คนนี้สลับกันได้เอาตังมาเล่นให้อาวาเลสมาเล่นคู่กับไอ้ตังแล้วก็ไอ้เจเล่นตัวนี้ไปแล้วกลับมายืนตำแหน่งเดิม
อืม อืม อ่า
อ่า
ได้ อย่างนี้ก็ได้อาวาเลสก็เล่นคู่ตรงนี้ไป
โอเค ก็ต้องดูใจพี่ธงแหละ
ใช่
ว่าจะ ปรุงให้มันกลมกล่อมยังไง
อืม
เวลาตัวผู้เล่นกลับมาครบ
ใช่
แต่ว่าเป็นความเครียดที่โค้ช
เครียดนะ เครียดมีความ
ที่ชอบ
ทุกคนอยากเครียด
สุข
เออ
ใช่
เพราะว่าดีกว่าตัวขาด
ใช่
ใช่
<laughs> ยอมปวดหัวในการเลือกคนลงไปเล่นดีกว่าปวดหัวที่ไม่มีคนลงไปเล่น
อืมแต่ณเวลาเนี้ยแท็กติกที่เหมาะสมเพราะว่าผู้เล่นใน
เออ
squad ที่มีอยู่อ่ะมันเดินด้วยเล่นแบบเนี้ยแล้วมัน
อืม
ใช่
ลงตัว
อ่า
แต่พอมันมีตัวเลือกขึ้นมามันจะทำให้ squad ทีมมันใหญ่ขึ้นแต่แท็กติกมันต้องหลากหลายขึ้นอีก
อ่า
ใช่คือตอนนี้เฟดดี้เหมือนจะเจอตำแหน่งที่เขาใช่แล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่คือตัวนี้แหละ
ใช่ใช่
ถ้าไปอยู่ริมเส้นอาจจะไม่ดีเท่าตอนนี้ก็ได้
อืม
ใช่ใช่อันนี้ก็ต้องวัดใจแล้วนะ
เออ ครับ
ต้องวัดใจแล้วว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าอย่างนี้ได้ไหมเรามองอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับเฟดดี้
อืม
ครับ
เขาเล่นดีอยู่แล้วพี่จุน
ก็รักษาไว้เลยรักษาไว้เลย
สมมติถ้าเจกลับมาเจไม่ได้ลงทำไงอะ
สำรองไหมหรือเจสำรองได้ไหม
รับค่าเหนื่อยสูงสุดในลีกอะ
เป็นพี่ก็ใช้วิธีการว่า
เออ
rotation เอาโอเคเกมหนึ่งเล่น60อันนี้30สลับกันได้แต่เอา
อ่า
อืม
เลสอะค้ำไว้เลยเพราะเป็นแกนอยู่แล้วใช่ใช่ใน
อ๋อดีอยู่แล้ว
เออ
มุมก่อนว่าสลับเอาว่าเจจะไปเล่นตัวทางซ้ายทางนี้ไหมถ้าเล่น3-4-3นะในกรณีเล่น 3-4-3
อืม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  อ่าอ่าอ่า
อ่า
เพราะเหมาะสุดในเวลานี้ก็ได้อ่ะเจก็มาเล่นตัวนี้เอาธรรมชาติเป็น
อืม
เติมเกมลุกไปอีกคนนึง
ปีกได้ใช่ มันมีความสุขกว่า
โอเคโอเคอ่ะอยู่ที่พี่ธงแล้ว
อืม ครับ
ว่ายังไงแต่ณตอนนี้ก็ต้องชื่นชมนะ
อืม
ครับ
โค้ชธงธงชัยสุโกกีว่าเริ่มจะปรับแท็กติกกับตัวผู้เล่นที่มี
ใช่ อืม
กลมกล่อมแล้ว
เข้าที่เข้าทาง
เข้าที่เข้าทางแล้วแล้วก็โอเคอาจจะแข่งมากกว่า BU อยู่
ครับ
แล้วก็แต้มตามหลังอยู่แต่ว่าถ้าเกาะไปแบบนี้
อืม
โอ้โหยาวๆยาวๆได้ลุ้นยาวๆนะผู้เล่น squad ทีม
มันก็ยาวนะเราก็ลุ้นกันยาวๆนะ เออลุ้นกันยาวๆนะ
ก็บีจีเขาแพ้ก็แพ้บียูนั่นแหละ
อ่าใช่ใช่
แต่ว่าแต้มมันแค่2แต้มมันช่องว่าง
ใช่ใช่
อืม
ไงถ้าเกาะไปเรื่อยๆก็มีโอกาสลุ้นเหมือน
ใช่
ใช่ใช่
กัน
เออ